สวัสดีครับ เอกโคราชรถบ้านมือสองนะครับ วันนี้มาพบกับเจ้า Toyota Alphard นะครับ เป็นตัว C-Pack นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 เบนซินนะครับ จดทะเบียนปี 2017 ราคาที่ตั้งขายนะครับ 1,990,000 บาท ไปชม ตอนนี้เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆของโคราชเลยนะครับ <coughs> รถสวยเดิมไม่มีตำหนินะครับ มีแต่ริ้วรอย เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ เจ้าของเดิมใช้ดูแลดีมากครับ ขับอย่างเดียว อ้าว บังเอิญเผอิญว่าที่บ้านไม่มีเอาผ่านนะครับแต่เราไลฟ์กันแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนั่น รถสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ เอ้ารุ่นนี้มันอย่างนี้ได้นะแต่คอยดูนะครับ แน่ พอดีที่บ้านผมไม่มีครับ ก็เลยต้องไปอย่างนี้ก่อน แต่ว่าอยากนำเสนอ ตอนนี้เลขไมล์ที่ 80,000 โล 87,000 โล เบาะสวย ภายในเนี้ยบ ไปดูคนนั่งกันแล้วกัน เบาะสวยภายในเนี้ยบนะครับ หลังคาโอเค มีสลูปนะครับ มีสลูป2ตำแหน่ง ไม่รู้จะบอกยังไง เอาเป็นว่าสวยเดิมแล้วกัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0873772225 นะครับ ตัวนี้ใส่ยางมิชลิน ปีอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน ปี 2023 นะครับ 4 เส้น ภาษีพรบต่อให้นะครับ รถเพิ่งนำเข้ามาจอดนะครับ สวยเดิมนั้นไม่มีขยับนะครับเจ้าของใช้อย่างเดียวอย่างที่ว่าแหละครับ หากท่านใดสนใจจะเข้ามาชมรถนะครับ รถจอดอยู่ที่แยกประโดกพีกษัตริย์นะครับ นี่ครับ ตรงข้ามตึกพีกษัตริย์เนาะ ตรงนี้เขาทำอุโมงค์นะครับ รถจะจอดอยู่ข้างในเต็นท์นะครับ เอกโคราชรถบ้านมือสองนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจขอรายละเอียดนะครับ ทักสอบถามได้ที่เบอร์ 087 นะครับ 377 2225 นะครับ สวัสดีครับ